สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนครับ กลับมาพบกับคุณครูประภาสและสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใบงานครั้งที่แล้วเรื่องอวัยวะภายนอก หวังว่านักเรียนคงจะทำกันได้นะครับได้ เรียนออนไลน์ครั้งแรกกับคุณครูนะครับ ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่2ที่เราต้องพบกันในสถานการณ์ที่โควิดระบาด นะเราไม่ได้พบกันเป็นตัวเป็นๆตัวต่อตัวแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็กลับมาพบกันในช่องทางออนไลน์แบบนี้ได้ เรียนครับสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง ความรักและความผูกพันของสมาชิกในครอบครัว เราจะทำยังไงให้สมาชิกของเรานั้น มีความรักมีความผูกพันกัน นักเรียนในครอบครัวของนักเรียนมีใครบ้างครับ บางคนอาจจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ บางคนอาจจะอยู่กับคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณน้าคุณอาหรือญาติผู้ใหญ่ แน่นอนว่า ผู้ปกครองของพวกเราที่เป็นญาติผู้ใหญ่หรือเป็นคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน นะก็ สอนแต่เรื่องดีๆให้กับนักเรียนนะหวังว่านักเรียนจะได้เป็น เด็กที่ดีเป็นเยาวชนที่ดีของชาตินะ ทีนี้หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว นะครับมีอะไรบ้าง เราจะทำยังไงให้สมาชิกในครอบครัวนั้นมีความสุขมีความรักซึ่งกันและกัน นะนักเรียนพอจะนึกออกไหมครับเราจะทำไงให้สมาชิกในครอบครัวมีความสุข นะเราก็เป็นหนึ่งในสมาชิกถึงแม้ว่าเราจะเป็นเด็กแค่ป .1 นะแต่เราก็สามารถสร้างความรักความผูกพันกับครอบครัวนั้น นะได้เพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างเช่นอะไรครับ 1. สมาชิกในครอบครัวช่วยกัน ทำความสะอาดบ้าน เป็นการสร้างความผูกพันในครอบครัวไหมครับถือว่าเป็นนะฮะ ทุกคนจะได้มีความรักความสามัคคีกัน นะสองเช่นอะไรครับ มีความปองดองกันนะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน นะเช่นนักเรียนมีน้องหรือนักเรียนมีพี่ นะก็รักใคร่กลมเกลียวกันนะมีของเล่นก็แบ่งปันซึ่งกันและกัน นะครับไม่เล่นอะไรที่มันรุนแรงจนเกินไป นะครับ 3. การรับประทานอาหารร่วมกัน บอกว่าเวลาการรับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยเราจะได้เป็นการพบปะสังสรรค์ นะเจอกันคุยกัน นะ หรือนักเรียนเป็นเด็กเป็นยังเล็กอยู่ นักเรียนอาจอยากจะช่วยทำอาหารแต่คุณพ่อคุณแม่ยัง ไม่ไว้วางใจให้นักเรียนทำนักเรียนก็สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองนั้นพอทำได้ ทำตามศักยภาพของตนเอง เช่นทำอะไรครับอาจจะตอกไข่ปอกไข่ ช่วยกันเราจะได้มีความรักความผูกพันในครอบครัวมากขึ้น ต่อมาเช่น สมาชิกในครอบครัวช่วยกันทำ <coughs> ขออภัยครับสมาชิกในครอบครัวช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดเช็ดถู รดน้ำต้นไม้ก็ได้หรือจะเป็นช่วยกันถูพื้นช่วยกันกวาดพื้นดูดฝุ่น นะอะไรเล็กน้อยทำให้เรานั้น มีความรักความผูกพันกันมากขึ้น นะ เชื่อฟัง คำสั่งหรือเชื่อฟังคำอบรมสั่งสอน ของผู้ปกครอง ของญาติผู้ใหญ่ นะก็จะสามารถทำให้เรามีความรักความผูกพันในครอบครัวได้ หรือบางครั้งนะคุณพ่อคุณแม่นะครับ กลับบ้านมาทำกลับจากการทำงานมาดึกๆนักเรียนอาจจะอยู่บ้านอยู่แล้ว นะครับอาจจะ หาน้ำเย็นๆรอคุณพ่อคุณแม่หรือ รอผู้ปกครองนะพ่อครับเป็นไงครับวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับ ผมเตรียมน้ำไว้ให้1แก้ว นะ แค่นี้พ่อเห็นพ่อก็ชื่นใจแล้ว นะนี่เป็น หน้าที่ของ สมาชิกที่ดีในครอบครัว นะ สำหรับใบงานนะครับสำหรับใบงานคุณครูให้นักเรียน สร้างแผนภาพความคิด นะครับนั่นก็คือการ บอกซิว่า เราจะทำยังไงให้ ครอบครัวของเรานั้นมีความรักความผูกพันกัน อย่างที่ครูได้ยกตัวอย่างไปแล้ว หรืออาจจะมีเพิ่มมากกว่านั้น นักเรียนก็สามารถทำได้ นะฮะ หรืออาจจะคิดเพิ่ม นะครับหรืออาจจะมีข้ออื่น มาเพิ่มก็ได้ นักเรียนลองคิด นักเรียนจะวาดเป็นก้อนเมฆเป็นตุ๊กตาเป็นอะไรก็ได้เขียนข้อความมาอาจจะเป็นก้อนเมฆวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม หรือตัวการ์ตูนที่นักเรียนชื่นชอบก็ได้ นะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือสงสัยก็สามารถโทรมาปรึกษาคุณครูได้ที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมที่คุณครูเคยให้ไว้แล้ว นะครับ หวังว่าเราจะได้พบกันในวันเปิดเทอมนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ